ก็กราบสวัสดีน้องๆที่น่ารักทุกคนกันด้วยนะครับ วันนี้ก็อยู่กับพี่เหมือนเดิมอยู่ช่องพี่เหมือนเดิมอีกแล้วนะครับ ทุกคนพี่ขอบอกเลยละกันนะครับว่าวันนี้นะครับเนาะก็คือพี่จะมาอัปเดตในส่วนของ patch ใหม่นะครับเนาะถามว่าอัปเดตอะไรนะครับก็คืออัปเดตสกิล patch ใหม่หรือว่าคอมโบ patch ใหม่ที่โหดที่สุดนะครับเนาะเอาไว้ไต่ rank นะครับเรียกได้ว่าหลายคนขอมานะครับก็คือมีคนขอมานะครับเนาะว่าอยากให้พี่จัดคอมโบเด็ดๆนะครับเนาะเอาไว้ไต่ rank 4 vs 4 นะครับเนาะและพี่ก็ไม่รอช้านะครับเพราะว่าคนเพิ่งขอมาเมื่อเช้านะครับเนาะและตอนเย็นพี่ก็ทำคลิปเลยนะครับพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับว่าขอรายได้อย่างนั้นแน่นอนนะครับเนาะอยากให้พี่ทำคลิปแบบไหนอะไรไงนะครับทุกคนก็สามารถคอมเมนต์ได้เลยนะครับก็จะประมาณนี้เลยนะครับทุกคนพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับสำหรับน้องๆคนไหนนะครับที่แบบว่าอยากได้นะครับเนาะในส่วนของคอมโบวันนี้นะครับพี่ก็ไปคัดสรรมาแล้วนะครับแล้วก็ไปดูมาแล้วไป test มาแล้วนะครับเรียกได้ว่าคอมโบตัวนี้นะครับเนาะก็คือโคตรสุดเลยนะครับทุกคนแต่ก่อนอื่นใครที่แบบว่าเข้ามาแล้วยังไม่ได้กดไลค์กดแชร์นะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์คนละ1ไลค์คนละ1แชร์ด้วยละกันนะครับเนาะเพื่อเป็นกำลังใจพี่หน่อยละกันนะครับทุกคนก็จะประมาณนี้เลยนะครับทุกคนและพี่ขอบอกเลยละกันนะครับว่าวันนี้นะครับเนาะก็คือพี่มีคอมโบดีๆพี่มีคอมโบเด็ดๆแน่นอนนะครับเนาะใครที่แบบว่าอยากได้คอมโบดีๆอยากได้คอมโบเด็ดๆนะครับเนาะก็อย่าพลาดคลิปนี้ละกันนะครับเพราะว่าคลิปนี้นะครับทุกคนพี่ขอบอกเลยละกันนะครับเนาะว่าวันนี้พี่ก็ไปหาคอมโบมาแล้วนะครับทุกคนเรียกได้ว่าคอมโบตัวนี้นะครับก็คือโคตรสุดนะครับเนาะและก็เป็นคอมโบที่ดีที่สุดด้วยนะครับทุกคนพี่ขอบอกเลยละกันนะครับว่าจะหนักจะเต็มแน่นอนนะครับสำหรับคอมโบตัวนี้นะครับมาเราไปเริ่มทำคอมโบกันเลยดีกว่านะครับและมีผล test ด้วยนะครับเนาะว่าจะดีไม่ดีแค่ไหนนะครับทุกคนก็คือสำหรับอันแรกนะครับเนาะก็จะเป็นทางด้านของจุดนี้เลยนะครับทุกคนพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับเนาะว่าอันแรกนะครับก็เป็นทางด้านของสกิลนะครับเนาะพี่จะเอาเป็นลิงไปละกันนะครับเนาะถามว่าคอมโบนี้นะครับเนาะสามารถใช้อื่นได้หรือเปล่านะครับสกิลกดนะครับเนาะพี่จะแนะนำละกันนะครับเนาะถ้าไม่เอาตัวพุ่งนะครับก็เอาเป็นทางด้านของลิงหรือว่าโคโน่ไปละกันนะครับทุกคนพี่ขอบอกเลยละกันนะครับเนาะว่าอันนี้นะครับก็เป็นทางด้านของคอมโบนะครับเนาะก็เป็นคอมโบตัวใหม่นะครับเนาะถ้าคนไหนนะครับที่แบบว่าอยากได้นะครับเนาะในส่วนของคอมโบนะครับก็คือประมาณนี้เลยนะครับเนาะอันแรกก็ใส่เป็นลิงนะครับทุกคนถือว่าลิงนะครับก็มีทักษะของมันนะครับเนาะก็คือ1เลยนะครับสามารถสังหารต่อเนื่องได้ก็เป็นสังหารในเกมนะครับ2เลยนะครับก็คือเราสามารถนะครับเนาะก็คือแบบว่าแปลงเป็นลิงได้แบบเรื่อยๆเลยนะครับหรือว่าพุ่มไม้ได้แบบเรื่อยๆเลยนะครับเนาะเราก็สามารถนะครับเนาะสังหารศัตรูได้แบบเรื่อยๆนะครับทุกคนแล้วก็ต่อมาก็จะเป็นทางด้านของ DB นะครับสำหรับ DB นะครับเนาะก็คือเพิ่มความเร็วในการเคลื่อนที่และเพิ่มความแม่นยำนะครับเนาะแล้วก็เมื่อขณะเคลื่อนที่นะครับก็คือแบบว่าเราจะยิงแม่นยำขึ้นนะครับเนาะก็คือ combo ของพี่นะครับจะไม่มีในส่วนของเคลลี่นะครับเนาะหรือว่าตัววิ่งเร็วนะครับทุกคนพี่ก็เลยแบบว่าเอา DB นะครับเนาะมาแทนนะครับและมันมี2 skill ในตัวเดียวกันเลยนะครับก็คือ1นะครับเนาะเพิ่มความเร็วนะครับเนาะ2นะครับก็คือในขณะที่เราเคลื่อนที่หรือว่าเรากำลังวิ่งนะครับเนาะก็สามารถยิงแม่นขึ้นด้วยนะครับเนาะเรียกได้ว่าเรา snap ยิงได้แบบเรื่อยๆนะครับเนาะในขณะเราขยับแล้วก็เราจะยิงแม่นขึ้นเรื่อยๆนะครับทุกคนก็เป็นประมาณนี้เลยนะครับพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับว่าสายจุกนะครับเนาะหรือว่ายิงแล้วหลบอะไรประมาณนี้นะครับในโหมด CC หรือว่า snap อะไรประมาณนี้นะครับเนาะก็แนะนำเลยนะครับเนาะก็เป็นทางด้านของ DB นะครับแล้วก็โมโคนะครับทุกคนพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับว่าอันนี้นะครับเนาะก็คือถ้าคนไหนนะครับที่แบบว่าอยากได้ดาวจริงๆนะครับเนาะเรียกได้ว่าอยากได้ดาวแบบไม่อยากเสียดาวนะครับแนะนำให้เอาโมโคไปละกันนะครับเพราะว่าเมื่อในทีมนะครับเนาะมีในส่วนของโมโค1ตัวนะครับเนาะหรือว่า1คนมีโมโค1 skill นะครับก็เรียกได้ว่าทีมนั้นนะครับก็คือจะโกงขึ้นทั้งทีมเลยนะครับเพราะว่าเราสามารถยิง mark ให้เพื่อนได้นะครับต่อให้โดนแค่นัดเดียวก็ช่างนะครับมันจะขึ้น mark นานมากนะครับเนาะและพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับเนาะว่า kill นะครับเนาะก็ขึ้นอยู่กับเราแล้วนะครับว่าจะได้หรือไม่ได้นะครับเพราะว่าส่วนมากใส่ skill ในส่วนของโมโคไปนะครับส่วนมากเราจะไม่ได้ kill นะครับเพราะว่าเพื่อนเราจะเล็งเป้ามาที่ตัวที่มี mark สะหมดเลยนะครับทุกคนก็จะประมาณนี้เลยนะครับแล้วก็ต่อมาก็จะเป็นทางด้านของจัสตินบีเบอร์นะครับสำหรับจัสตินบีเบอร์นี้นะครับพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับว่าอันนี้นะครับจะช่วยให้เรานะครับเนาะก็คือได้ EP นะครับเนาะแล้วก็จะทำให้เราถึกขึ้นด้วยนะครับเนาะก็คือเรารับแรงกระแทกจากด้านหน้านะครับเนาะเรียกได้ว่าจะมีเกราะนะครับและเราก็เลือดไม่ลดนะครับเนาะก็จะประมาณเลยครับแล้วก็ต่อมาก็จะเป็นทางด้านของลิงนะครับที่แบบว่าเอาไว้ปาระเบิดเล่นนะครับเนาะแต่ถ้าคนไหนไม่ชอบลิงก็เอาอื่นไปได้นะครับเนาะและอย่าทิ้งเลยนะครับก็คือนี่เลยนะครับกองไฟนะครับอย่าทิ้งเด็ดขาดนะครับต้องได้เอาไปกองไฟนะครับเนาะถ้าเล่น skill แบบนี้นะครับทุกคนก็มันจะไป combo ในส่วนของ skill จัสตินบีเบอร์ได้นะครับทุกคนก็จะประมาณนี้เลยนะครับเนาะแล้วก็พี่จะ test ให้ดูแล้วกันนะครับก็คือพี่เล่นสดให้ดูเลยแล้วกันนะครับมาดูแล้วกันนะครับว่าพี่จะโหดแค่ไหนนะครับหรือว่าจะแพ้นะครับเนาะสำหรับ combo ตัวใหม่ล่าสุดนี้นะครับทุกคนก็คือนี่เลยนะครับทุกคนพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับเนาะว่าอันนี้นะครับเนาะก็คือเป็นทางด้านของ combo นะครับเนาะเรียกได้ว่าหลายๆคนนะครับก็คืออยากได้แน่นอนนะครับเพราะว่า combo นี้นะครับเนาะก็เรียกได้ว่าพี่ใช้อยู่ประจำเลยนะครับเนาะก็นี่เลยนะครับทุกคนเริ่มเกมมานะครับก็เจอ2ตัวเลยนะครับทุกคนนี่นะครับอยู่ด้านล่างสุดนะครับเนาะ1ตัวแล้วก็ตรงนี้1ตัวนะครับเราสามารถจุกลิงได้นะครับเนาะจังหวะนี้นะครับโอ้โหมีเพื่อนดักนะครับจังหวะนี้นะครับโอ้โหเข้าหัวไปเม็ดนึงแล้วนะครับเนาะได้หรือเปล่านะครับจังหวะนี้นะครับโอ้โหเพื่อนยิงดาวไปแล้วนะครับเนาะแล้วก็พี่จะสอนหลังละกันนะครับจังหวะนี้นะครับเนาะไม่ไหวแล้วนะครับปัดซ้ายไปไม่โดนนะครับเนาะจังหวะนี้นะครับเรียบร้อยนะครับได้ไป1หัวนะครับทุกคนก็เป็นประมาณเลยนะครับตั้งค่าของพี่โคตรดีเลยนะครับเนาะสำหรับตั้งค่าที่พี่แจกไปประมาณ1วันก่อนนะครับเนาะก็เป็นประมาณนี้นะครับทุกคนนี่เลยนะครับเกมแรกก็เก็บไปแบบชิวๆเลยนะครับเนาะก็ได้ไปนะครับเนาะ1แต้มนะครับทุกคนก็จะประมาณเลยนะครับแล้วก็อย่าลืมนะครับเนาะเราจะกางกองไฟทุกครั้งนะครับเวลาเราจะออกไป จากจุดเริ่มต้นนะครับทุกคนเพราะว่ากางเพื่ออะไรกางเพื่อเอาเลือดเห็ดนะครับเนาะหรือว่าเลือดสีเหลืองนะครับเนาะให้มันไป combo กับ skill จัสตินบีเบอร์นะครับทุกคนก็จะประมาณนี้เลยนะครับทุกคนพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับเนาะว่าอันนี้ก็อย่าพลาดแล้วกันโอ้โหท่าทางใหม่โคตรเท่นะครับเนาะแต่ก็พี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับว่าเกมนี้นะครับเนาะพี่รู้เลยนะครับศัตรูจะเป็นยังไงนะครับเนาะนี่เลยนะครับส่วนมากจะพากันวิ่งตัดตรงนี้นะครับเนาะจังหวะนี้นะครับทุกคนตรงนี้นะครับโอ้โหพี่โดนยิงนะครับเนาะไม่เป็นไรนะครับทุกคนพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับว่าศัตรูอยู่ตรงนั้นนะครับเนาะก็คือเราสามารถดักตรงนี้ได้นะครับเนาะสำหรับศัตรูอยู่ตรงนั้นนะครับทุกคนนี่เลยนะครับมีคนมาเก็บ airdrop ด้วยนะครับเนาะก็จับไปเลยกันโอ้โหยืนวัดไม่ได้นะครับทุกคนพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับว่าไม่ตายได้ไงนะครับเนาะก็คือพี่ยืนวัดไม่ได้นะครับเนาะและมีคนชาร์จจังหวะนี้นะครับทุกคนนี่นะครับเนาะข้อดีของลิงนะครับก็เรียกได้ว่าอันนี้นะครับก็เป็นข้อดีเลยนะครับเนาะแล้วก็มีคนชาร์จด้วยนะครับทุกคนจังหวะนี้นะครับเนาะพี่ก็จะจัดเลยแล้วกันนะครับเรียบร้อยได้ไปหนึ่งหัวนะครับทุกคนนี่นะครับถ้าเป็นแบบนี้นะครับเราก็แปลงเป็นลิงรอเลยนะครับเนาะก็คือฝั่งศัตรูจะเสียเปรียบมากๆเลยนะครับทุกคนก็เป็นประมาณนี้นะครับเรียบร้อยนะครับได้ไปอีกหนึ่งหัวนะครับทุกคนพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับว่าตั้งค่าตัวใหม่พี่ก็โคตรดีเลยนะครับเข้าหัวโคตรดีเลยนะครับขนาดพี่ไม่ได้ตั้งใจดึงนะครับทุกคนมาครับทุกคนเกมที่3นะครับพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับว่าเราชนะ2เกมติดเลยนะครับสำหรับ combo นี้นะครับหรือว่าเป็นด้วยเพื่อนหรือเปล่านะครับน่าจะไม่ได้เป็นนะครับเพราะว่าพี่ก็ฆ่าไปเยอะอยู่นะครับเนาะก็จะประมาณเลยนะครับทุกคนแต่เกมนี้นะครับพี่ลืมซื้อในส่วนของเห็ดนะครับก็เลยแบบว่าไม่มีเลือดเห็ดนะครับก็คือตัวเราจะไม่ทองนะครับและเราก็จะไม่ถึงนะครับเนาะก็อย่าลืมแล้วกันนะครับทุกครั้งต้องซื้อเห็ดนะครับเนาะสำหรับ combo นี้นะครับทุกคนเพราะว่ามันจะได้ใช้เห็ดนะครับทุกคนนี่นะครับพี่จะเลือกเสี่ยงใช้มานะครับและมีตัวอยู่ด้านนู้นด้วยนะครับโอ้โหยิงพลาดไปนะครับแต่ก็ไม่เป็นไรนะครับเนาะมีตัวอยู่ airdrop ด้วยนะครับทุกคนนี่เลยนะครับก็อยู่ airdrop ก็มีนะครับ1ตัวนะครับจังหวะนี้นะครับก็ mark ให้เพื่อนแล้วนะครับทุกคนเห็นไหมนะครับก็คือถ้ามันขึ้น mark นะครับเพื่อนเราจะเล่นง่ายขึ้นนะครับทุกคนแล้วเราก็แปลงเป็นลิงประมาณนี้นะครับเนาะจังหวะนี้นะครับทุกคนพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับเนาะว่าจังหวะนี้เห็นแล้วนะครับเนาะก็เรียบร้อยนะครับได้ไปอีก1 kill นะครับเนาะแล้วก็ตรงนี้นะครับทุกคนนี่นะครับเนาะก็ได้ไปอีก1 kill นะครับทุกคนก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับก็เก็บหมดแล้วนะครับทุกคนก็คือจบไปนะครับเนาะเกมนี้นะครับแต้มที่3เราก็มาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับทุกคนแล้วก็เกมสุดท้ายนะครับมาดูแล้วกันนะครับว่าพี่จะฆ่าได้หรือเปล่านะครับเนาะสำหรับเกมนี้นะครับทุกคนนี่เลยนะครับก็ซื้อของให้ครบนะครับเพราะว่าเงินมันเหลือๆอยู่แล้วนะครับทุกคนก็จะประมาณนี้เลยนะครับเนาะก็ถือว่า combo ตัวนี้นะครับเนาะก็คือพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับว่าโคตรดีเลยนะครับทุกคนก็ถือว่า combo แบบนี้นะครับเนาะเรียกได้ว่าไม่ได้มีบ่อยแน่นอนนะครับและพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับว่า rank ที่พี่ไต่อยู่ก็ไม่ใช่ rank น้อยๆเหมือนกันนะครับก็จะประมาณนี้เลยนะครับทุกคนโอ้โหพี่โดนยิงนะครับนี่นะครับก็คือข้อดีของลิงนะครับก็สามารถแปลงแบบนี้ได้นะครับทุกคนก็ประมาณนี้เลยนะครับพี่จะอ้อมมาด้านหลังแล้วกันนะครับเพราะว่าตอนนี้ศัตรูนะครับดูเหมือนว่าจะอยู่บนหัวเรานะครับประมาณ1ตัวนะครับทุกคนเพื่อแบบว่าไม่แน่ชัดนะครับเนาะพี่จะออกไปเช็คแล้วกันนะครับทุกคนมาดูแล้วกันนะครับว่าจะมีหรือเปล่าโอ้โหมีจริงๆด้วยนะครับก็อยู่ด้านบนนะครับเนาะ1ตัวนะครับทุกคนก็จะประมาณนี้เลยนะครับแต่ก็ไม่เป็นไรนะครับเราจะไปช่วยเพื่อนดีกว่านะครับเนาะเพราะว่าตอนนี้แต้มเรานะครับเนาะก็ได้เปรียบอยู่แล้วนะครับแล้วก็เพื่อนของเรานะครับก็โดนลุมด้วยนะครับก็จัดไปเลยแล้วกันนะครับโอ้โหเหลือ2ตัวแล้วนะครับทุกคนจังหวะนี้นะครับพี่ต้องออกไปช่วยเพื่อนแล้วนะครับเนาะจังหวะนี้นะครับเนาะโอ้โหคนด้านซ้ายพี่ดาวนะครับเนาะแต่ก็ไม่เป็นไรนะครับจังหวะนี้ปัดซ้ายมา เกือบไม่โดนนะครับทุกคนนี่นะครับก็เก็บไปอีก1 kill นะครับก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับทุกคนพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับว่าอันนี้ก็เป็น combo ตัวใหม่ที่ดีที่สุดนะครับเนาะแล้วก็พี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับว่า rank ที่พี่ไต่อยู่นะครับก็ไม่ใช่ rank น้อยๆนะครับก็เป็นทางด้านของฮิโรหิตนะครับเนาะนี่เลยนะครับ1ดาวนี่นะครับทุกคนก็จะเป็นแบบนี้นะครับถ้าคนไหนนะครับที่แบบว่ายังไม่ได้นะครับเนาะ combo ดีๆนะครับพี่จะแนะนำประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับ combo ของพี่นะครับเนาะก็สามารถเอาไปใช้กันได้เลยนะครับทุกคนก็เป็นประมาณนี้เลยนะครับก็ถือว่าคลิปนี้นะครับทุกคนก็ถือว่าจบไปเพียงเท่านี้แล้วกันนะครับพี่ก็หา combo ดีๆมาให้นั่นเองนะครับเนาะสำหรับนี้พี่ก็ไม่มีอะไรมากนะครับพี่ๆคนไหนน้องๆคนไหนนะครับที่แบบว่าเข้ามาแล้วยังไม่ได้กดไลค์กดแชร์นะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์คนละ1ไลค์คนละ1แชร์ด้วยละกันนะครับเนาะเพื่อเป็นกำลังใจให้น้องคนนี้หน่อยนะครับสำหรับนี้พี่ก็ขอตัวลาเพียงเท่านี้แล้วกันนะครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าหรือว่าคลิปวันพรุ่งนี้แล้วกันนะครับทุกคนบ๊ายบาย